สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้แอดสิพาไปเบิ่ง ประวัติของน้องละไมแสงทอง หรือว่าน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ นางเอกหมอลำคนปัจจุบันวงสาวน้อย
ชื่อละไมแสงทอง ชื่อเล่นชื่อน้องอ๋อมแอมค่ะ ปัจจุบันเพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สาขานิเทศศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจและการจัดการ ด้วยเกียรตินิยมอันดับ2 บ้านเกิดอยู่จังหวัดอุบล มีพี่น้องทั้งหมด 8 คน พ่อแม่เดียวกันมีแค่อ๋อมแอมคนเดียว แล้วก็เป็นคนเล็กสุดค่ะ พ่อแม่อ๋อมแอมเสียตั้งแต่อ๋อมแอมยังเด็กอยู่ค่ะ อ๋อมแอม มองว่าต้นทุนชีวิตคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอ๋อมแอมอาจจะได้ต้นทุนชีวิตมาน้อยกว่าคนอื่น ที่วันนี้ เราได้สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไป แต่ว่าก็ไม่นำเอาสิ่งนี้มาเป็นปมด้อยตัวเองค่ะ คิดถึงค่ะ คุณพ่อคุณแม่นี่คืออยู่ในใจเราตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าบางทีเรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าเจอปัญหาอะไรมาเนี่ย เราจะคิดถึงท่านทั้งสองเป็นพิเศษ ตอนที่เราคิดถึงเราก็รู้สึกว่าท่านอยู่ใกล้ๆเรา คอยเป็นกำลังใจให้เรา คอยเป็นพลังให้เราต้องสู้ต่อ ตอนเรียนประถมก็มีบ้างค่ะ มีเพื่อนล้อจนถึงวันพ่อวันแม่ ทางโรงเรียนเนี่ย จะจัดกิจกรรม ออมแอมจะไม่ไปเลย เพราะเราไม่มีไงคะ เราไม่อยากทนเห็นคนอื่นที่เขามีพ่อมีแม่ให้กราบ แต่ว่าเราไปแล้ว มันว้าเหวมันเดียวดาย ก็เลยตัดสินใจไม่ไปร่วมงานเลยค่ะ แรงบันดาลใจเนี่ยคือ ตามความรู้สึกของออมแอมเลยก็คือ จิตใจเรานี่แหละค่ะ ในเมื่อเรารู้ว่า ต้นทุนเราน้อย เราไม่มีคุณพ่อคุณแม่ที่คอยเคียงข้างคอยประคองเรา ก็ใช่ว่าจะเอาจุดนั้นมาเป็นปมด้อยให้กับตัวเอง เพราะออมแอมมองเห็นคนที่บางคนเขาด้อยกว่าเรา ไม่มีแขนไม่มีขาเลย แต่ว่าเขาทำไมยัง มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามใจตัวเองว่า เราอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขไหม นี่ก็คือแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ คำถามที่ยังถามตัวเองตลอด วันใดที่เราจิตตกคิดท้อแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่ แรงบันดาลใจเราจะลดลงไป ไม่มีแรงบันดาลใจเลยไม่อยากมีชีวิตต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้จิตใจเรา เข้มแข็งมีพลัง แรงบันดาลใจจะเกิดทันที อยากทำในสิ่งที่ดี อยากเป็น บุคคลให้โลกใบนี้จดจำ ใช่ค่ะ แทบจะไม่ได้เรียนเลย เพราะว่าเนื่องด้วยครอบครัวอ๋อมแอ๋มก็ แบบพี่สาวก็ไม่มีเงินส่งอะค่ะ ตอนเรียนมหาลัยก็คือไปขายของกับพี่สาวตลอดค่ะ ไปขายตามตลาดคลองถม ตั้งแต่มีช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงเช้าจะออกไปตอนตี 4ช่วงบ่ายก็ประมาณบ่าย 3ค่ะ ทำควบคู่ไปกับการเรียน อ๋อมแอ๋มร้องเพลงเป็นตั้งแต่อายุ9 ขวบค่ะ พอร้องเพลงเป็น แล้วคุณแม่พาไปประกวดร้องเพลงเวทีแรก คุณแม่ก็ได้จากไปเลย หลังจากนั้นอ๋อมแอ๋มก็ได้เดินสายประกวดร้องเพลงค่ะ แต่ว่าไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย ได้แต่ที่2ที่3บางทีก็ไม่ได้รางวัลเลยค่ะ มีครูเพลงท่านหนึ่งค่ะ ชื่ออาจารย์ลุนลองซอง เป็นเจ้าของค่ายเพลงลองซอง อยู่ที่จังหวัดอุบล อาจารย์ลุนเนี่ยได้เล็งเห็นว่าโทนเสียงอ๋อมแอ๋มเนี่ยน่าจะไปในทางหมอลำได้ จะคือว่าห้องเพลงขึ้นมาจังสีนะคะ ก็เลยพาอ๋อมแอ๋มไปฝากเป็นลูกศิษย์ คุณแม่กองมีมาลัยทอง อยู่อำเภอพนาจังหวัดอุบลนะคะ หลังจากนั้น อ๋อมแอ๋มก็ได้เรียนหมอลำประมาณ3 เดือน แต่ด้วยความรู้สึกที่ เราถูกบังคับไปอะค่ะ อาจารย์ลุนแบบ อ๋อมแอ๋มโตต้องมาทางนี่ล่ะเสื้ออาจารย์ คืออาจารย์เขามองออกหรือแบบเขาเดาออกว่า โทนเสียงอย่างนี้ต้องมาทางนี้ แต่ว่าเราเนี่ย ไม่ชอบ คือเรามองว่ามันล้าหลังมันโบราณ เราเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ทำไมต้องให้มาร้องหมอลำอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเรียนเสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้เอามาร้อง ไม่ได้เอามาสืบสานต่อ เมื่อปี 59 ที่ผ่านมานะคะ อ๋อมแอ๋ม กลับไปเยี่ยมครูหมอลำอยู่ที่บ้านนะคะ พอไปถึงปุ๊บ แม่ครูหมอลำก็ถามว่า อีหลายังจำกลอนลำที่แม่เคยสอนได้บ่ ฮ้องให้แม่ฟังแหน่ หนูก็บอกว่าจำบ่ได้ค่ะแม่ หนูบ่ได้ฮ้องจักเทื่อ บ่ได้ฮ้องหลายปีแล้ว แต่สักพักหนึ่งก็มีคุณพ่อหมอแคนเป่าแคนขึ้นมา ปรากฏว่า มันอัศจรรย์มากค่ะ กลอนลำที่อ๋อมแอ๋มเคยเรียนมาเนี่ย จำได้หมด อยากเปล่งเสียงออกมาคู่กับเสียงแคนเลยค่ะ ก็ร้องออกมา ก็เลยให้พี่เล็กภูสนที่ไปเยี่ยมแม่ด้วยกันเนี่ย ถ่ายคลิปให้ หลังจากนั้นพอกลับมาที่ในเมือง ก็มาเลือกดูว่าจะเอาลงดีไหม เพราะว่าคลิปที่เราถ่ายมาเนี่ย เสียงมันไม่ค่อยได้ยิน เสียงแคนมันจะกลบเสียงเรา แต่ว่าก็ตัดสินใจโพสต์ลง ภายในคืนเดียวที่ออมแอมโพสต์ลง Facebook คนดูเกือบ 200,000 เลยนะคะ และผ่านไปสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเป็น 2 ล้านวิว เหมือนแบบเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยสำหรับออมแอมนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ย เราก็โพสต์คลิปธรรมดาทั่วไป แต่ว่าก็มีแค่ยอดวิว 2-3 พันอย่างเงี้ยค่ะ คนรู้จักออมแอมในนามสาวอีสานห้องหมอลำกลอน เพราะว่าคลิปนี้ค่ะ ในช่วงนั้นคือ โดยภาระหน้าที่ทางครอบครัวเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะคะ พอเราได้เป็นดาวมหาลัยก็ยิ่งเยอะเหมือนกัน กิจกรรมของมหาลัยเนี่ยงานไหนไม่มีออมแอมนี่ไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่คลิปเราดังด้วยอะค่ะ ทุกงานต้องมีออมแอมไปโชว์หมอลำไปฟ้อนหมอลำให้แขกที่เข้ามาร่วมงานได้ชมกัน เพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาจึงเป็นเรื่องที่ต้องถามใจตัวเองว่าเราไหวแบบไหน เราสะดวกแบบไหน เพราะฉะนั้นการแบ่งเวลาเนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ถ้าเกิดว่า ออมแอมเนี่ย ไม่ไตร่ตรองว่าสิ่งไหน ในจังหวะนั้นเวลานั้น เราต้องเลือกลำดับไหนก่อนค่ะ ล่าสุดเมื่อปี 60 ที่ผ่านมานะคะ ออมแอมก็ได้รับรางวัลสตรีดีเด่นของจังหวัดอุบล สาขาเยาวชนนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ออมแอมภาคภูมิใจ ถือว่าเป็นรางวัลที่คอยย้ำเตือนออมแอมเสมอว่าเราต้องประพฤติดี กระทำดี และต้องเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน รู้สึกภูมิใจค่ะ ออมแอมนุ่งซิ่นมานี่ก็จะเข้าปีที่ 5 แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือนุ่งบ้าง แต่ว่าก็ยังมีการเขินอายอยู่ แต่ว่าปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าภูมิใจมากๆเลย ทุกๆวันนี้ออมแอมก็ตั้งใจว่าจะ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ทั้งการร้องหมอลำ แล้วก็ทั้งการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย การนุ่งซิ่นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ยินหนูอยู่ตอนนี้นะคะ หนูอยาก กราบขอบพระคุณที่ ได้ ให้กำเนิดชีวิต เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ให้เกิดมาเป็นคนที่มีครบ 32 ประการ แล้วก็อยากบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า อ๋อมแอ๋มจะเป็นคนดี ของสังคมของครอบครัว วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยก็ตามนะคะ แต่อ๋อมแอ๋มจะทำให้ ผู้คน เขาภูมิใจ ในตัวอ๋อมแอ๋มรวมไปถึงตัวคุณพ่อคุณแม่ของอ๋อมแอ๋มด้วยนะคะ เพราะว่าอ๋อมแอ๋มคือลูกของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
สรุปแล้วค่ะ น้องเป็น คนดีคนสวยคนเก่งคนหนึ่งค่ะ น้องสู้ชีวิตมาตลอดค่ะเนาะ ครอบครัวน้องบ่ได้เป็นครอบครัวที่รวยมาแต่ ต้นค่ะน้องต้อง มาสู้ชีวิตคือกันค่ะ น้องสู้ชีวิตแต่น้อยๆค่ะ เก่งค่ะ สามารถผ่าน อุปสรรคในชีวิตได้ค่ะเนาะ น้อง พ่อแม่น้องก็บ่มีค่ะพ่อแม่น้องก็เสียเนาะ น้องก็สู้ มาด้วย ตัวเองค่ะพยายามเฮ็ดเป็นแบบอย่างของเยาวชนค่ะเนาะ เก่งค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะจนได้รับรางวัลค่ะ สมแล้วค่ะ ที่ได้เป็นคนสวยของ เมืองอุบลค่ะเนาะเมืองดอกบัวงามค่ะเนาะ ค่ะ รอติดตามชมผลงานของน้องนะคะเนาะเป็นนางเอกหมอลำเพชรบ้านแพง แสดงมื้อแรกวันที่ 28 เมษายน 2566เด้อค่ะเด้อ ติดตามรับชมรับฟังกันได้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ